กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Rov นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจะไม่ได้มาเล่นตัวอะไรให้ดูนะครับ ก็แค่จะมา อัปเดตกิจกรรมให้ดูแล้วกันนะครับเอ่อว่ามีกิจกรรมอะไรที่มาใหม่บ้าง อันดับแรกกิจกรรมที่เข้ามาก็คือนี่เลยนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บก็จะเจอเลย เป็นกิจกรรมแจกอันนี้เปล่าวะแจก skin อะเออใช่แจก skin นะครับผม เฮ้ยมันแจกอันนี้ด้วยว่ะ ไอริก็เอาดี อันนี้เอาเป็นอะไรดีวะและเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอยากได้นะ แต่ก็ไม่ได้เติมอยู่ดี เอาฮายาติแล้วกัน ปื้ม โอเคนะครับ กิจกรรมต่อไปก็เป็นวอลพาร์ที่สามสิบสามแล้วกันนะครับ ก็เป็น เป็นอ้อยนะครับ เป็นลาวิล แล้วก็เป็น ลิเลียนานะครับ เอ่อ ถ้าซื้อตรงนี้เลยนะครับ ก็จะห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็จะได้ ค่าพลังไปเลย ยี่สิบ เลเวลฟรีๆนะครับ แล้วก็ รับอันนี้ไปเลย skin ของลาวิลนะครับ แล้วก็ เป็น skin ของอ้อยนะครับ แล้วก็เป็น ที่ตกแต่งของลาวิล แล้วก็เป็น skin ลิเลียนาเช่าเจ็ดวันนะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับผม แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น skin อ้อยกับคิวเลนนะครับ เล่นฟรีครั้งแรก เล่นครบหกครั้ง จะได้ skin แอนเนตแล้วก็มีหน้านะครับ เลือกรับได้ เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเองนะครับผม ก็ไปเล่นกันได้ โอเค อันต่อมาก็จะเป็น skin e-sport นะครับ ลดราคา เอ่อ มี skin อะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเป็นนาคอสนะครับ เป็นฉี แล้วก็เป็นนาคอสของ ของอะไรวะ เอ ดี ซี นะครับ แล้วก็ เป็นซานิสนะครับ แล้วก็แวนนะครับ แวน แวนจะถูกที่สุดนะครับ อืม นาคอสนี่อยากได้วะ โอเคนะครับ ไปต่อ แล้วก็จะเป็น skin เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่อง skin นะครับ อืม น่าจะซื้อเอา น่าจะคุ้มกว่านะครับ มาสุ่มเอาน่าจะเกลือ เกลือเรียกพี่กันเลยทีเดียว นะครับผม คุณได้รับฉายา Legendary มือใหม่ สำหรับหนึ่งฮีโร่ฮะ เย็ดเค กูอย่างชอบเลยว่ะซิปติดว่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ ผมว่าผมเล่นแต่ carry นะทำไมซิปติดวะไอชิบหาย ให้ตายเถอะ เออซิปนั่นมันค่าพลังน้อยนี่หว่า ใช่เปล่า นี่ซิปอันดับแปดสิบสาม โคตรเชี่ยเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> ติดได้ไงวะ เออ ดีดีดี โอ้ นี่ก็จะเป็น magic spin นะครับ ปล่อยมันไปนะครับผม อันนี้ของกิวของผมเอง มีหน้าเปิดไป ลงโทษไอชิบหาย กู เอ เอฟ เค เหรอ โอ้ ตายเถอะนะ ปล่อยมันไปไม่เป็นไร ปึ๊บ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าเล่นนะครับ เอ่อ แรดนะครับ เป็นแรดมวยไทยก็ใครที่อยากได้ก็สามารถกดรับได้นะครับ ใครรวยๆก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็มันก็เล่นกิจกรรมแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม ก็ ก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นยัดเคยังไง skin ไอริ ให้กรอบมาก่อน skin มึงล่ะมึงไม่แจก skin เหรอเพื่อน นี่เป็นไร เปิดเพื่อรับอิโมจิ เปิดเพื่อรับเอฟเฟกต์ยัดเค ไอริเข้ามาว่ะ นี่ไง เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันอัปเดต skin เข้ามาแล้วยังนะครับ เอ่อ ไอริไอรินี่นะครับ เอ่อเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป
Ninjas always. Ma. Ninjas all.
ไอริผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ มัน มัน
Fear that which kills.
มันถ่วงต้นเกม นี่ไงเข้ามาแล้วนะ ครับ
Ninjas all. Fear that which kills in the dark.
โอเค อย่างสวยนะครับ เป็นปลากัดนะครับ สองสี ทูโทน เฮ้ย สวยนะ สวยสวย เฮ้ย ชอบชอบชอบ เท่เท่อย่างเท่เย็ดเค อย่างจ้าบอะเอฟเฟกต์เสียงคมชัด skill งดงาม ปลากัดแห่งสยาม เสียดายนะครับ ยังไม่มีไอเสียงภาคไทยมานะครับ ก็น่าจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะ น่าจะคล้ายๆกับอันนี้มั้ง ไม่ อันนี้แม่งแพงเกินไปนะครับ ถ้าคล้ายไปก็หัวร้อนแน่นอน จี เอ็ม นะครับผม โอเค กิจกรรมต่อมานะครับ วอลเลอร์พาร์ทเปิดให้เล่นแล้วนะครับ กงล้อนะครับ ใครที่ยังไม่รับก็ไปรับได้นะครับ แต่มันน่าจะล็อก ไม่ใช่น่าจะ ล็อกอินรับเหรียญและ skin พร้อมกัน สิบ เมษายน โอเค วันที่ สิบ ก็จะแจก skin ฟอร์เรนนะครับ ซึ่ง โคตรน่าเกลียด เอาตรงๆ โคตรน่าเกลียด แชมเปี้ยนชิพกลับมาแล้ว เสียงแทนในเกม แจกไอริ โอเค นี่ไงมันแจกไอรินะครับ วันที่สามเมษายน วันอังคารนั่นเอง นะ ใช่ไหม ไอสัตว์อังคารไหนวะ ฮะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ นะ อืม แล้วก็มี skin ของพวก พวกอันนี้นะครับ ไอ้บลีดอะนะ น่าจะใกล้ไปละ อืม ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย เรามาเล่นสักหน่อยดีกว่า นี่ไงนะครับ เป็นมูลาดกับ กับไอ้นี่นะครับ เป็นไบรท์ ไบรท์ ไบรท์ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพิ่งเล่นไป เอ่อ น่าจะมีเพียงเท่านี้ใช่ไหม ใช่นะครับ เอ่อ กิจกรรมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอีกแล้ว ก็ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม